ว่า ทำไมถึงต้องโกหกออกอากาศออกสื่อ ว่าไม่สนิทกับคุณธรรมนัส ทั้งที่นะคะพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็สนิทสนมกันมาตลอดแล้วตัวคุณกันเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสนะคะจนทำให้มาเป็นกันจอมพลังในวันนี้แล้วคุณธรรมนัสเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณกันจอมพลังในการที่เวลาไปขึ้นเวทีกระทรวงเกษตรหรือว่าไปออกงานพรรคกล้าธรรมต่างๆนะคะก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดแต่ว่าทำไมถึงต้องโกหก พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนคุณกันออกอากาศว่า ไม่สนิทกันหรือจะใช้คำว่าสนิทเท่ากับนักการเมืองคนอื่นๆเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น
ผมก็บอกว่าผมสนิทนะครับแล้วก็คนที่ช่วยสังคมกับผมผมก็สนิทประมาณนี้เมื่อกี้เนี่ยผมก็ตอบนักข่าวว่าผมก็สนิท นะครับคือวันนี้ ในมุมของผมไม่รู้ว่าคุณไอซ์จะมองคำว่าสนิทต้องสนิท ประมาณไหนผมต้องบอกว่าผมต้องสนิทขนาดไหนก็ผมบอกว่าผมสนิทผมไม่เคยเนี่ยวันนี้อย่างที่ในรายการใช่ไหมครับผมก็บอกว่าผมสนิทผมก็สนิทกับพี่ๆคนอื่นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างที่พรรคประชาชนใช่ไหมครับทางท่านสก นะคุณไอซ์ก็ถามเข้าไปในกลุ่มว่าใครสนิทหรือรู้จักกับกันจอมพลัง ผม ท่านสกก็บอกคุณไอซ์ว่าเขาเอง อย่างเงี้ยตัวเขาเองก็สนิทกับผมเช่นเดียวกันผมถึงบอกนะครับว่าผมก็สนิทกับเขาไม่ใช่ผมไม่สนิทครับแต่สนิทกับทุกคนแบบนี้เช่นเดียวกัน ในส่วนของในมุมของพรรคของการเมืองเนาะ วันนี้ถ้าคุณไอซ์มองว่าการที่ผมช่วยพี่น้องหรือว่าช่วยใครก็แล้วแต่ผมต้องเป็นการช่วยหาเสียงทางการเมืองหรือไปช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างวันนี้นะครับผมก็ช่วยทางพรรคประชาชนช่วยสกอย่างนี้ก็ถือว่าผมก็ต้องช่วยในเรื่องของการเมืองของเขาเหรอ
แต่ดิฉันตั้งคำถามว่ามีใครที่จะเคยขึ้นเวทีหรือมีใครที่คุณกันเนี่ยจะ support อย่างคุณธรรมนัสไหมเนี่ยดิฉันคิดว่า สิ่งที่คุณกันพูดอ่ะคุณกันอย่าดูถูกประชาชนนะคะ ประชาชนดูออกแล้วสิ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตทั้งหมดเนี่ยคือเงินทั้งหมดที่โอนเข้ามานะคะสนับสนุนคุณกันจอมพลัง สุดท้าย คุณกันจอมพลังกำลังเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะคะในการปฏิบัติการทางการเมืองของพรรคกล้าธรรมหรือเป็นปฏิบัติการของคุณธรรมนัสเองหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าคนที่สนับสนุนคุณกันทั้งหมดนะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังแนวคิดของการเป็นฮีโร่ของคุณกันเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณกันจะเอากระแสที่ขึ้นสูงเอาความนิยมทั้งหมดทั้งมวลที่คุณกันได้รับเนี่ยไปสนับสนุนกลุ่มการเมืองกลุ่มก้อนไหน มันเหมือนกับเขาโอนเงินมาสนับสนุนคุณกันแต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วมันกลายไปเป็นการสนับสนุนคุณธรรมนัสเพราะคุณกันอย่าพูดเลยค่ะว่าสนิทกับทุกคนหรือว่าทุกๆมูลนิธิหรือนักการเมืองคนอื่นๆเท่าๆกัน ไปดูความหนักเบานะคะไปดูหน้า Facebook ทุกคนรู้หมดค่ะว่ามันมีความพิเศษ ดังนั้น คำถามของดิฉันคือ ทำไมถึงไม่พูดกับประชาชนไม่พูดกับสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมา ทำไมถึงพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นให้รู้สึกว่ามันสนิทเท่าๆกับคนอื่นๆทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะคะ หรือจะให้พูดกันตรงๆเลยก็ได้ว่าทำไมถึงต้องโกหก การสนิทกับคุณธรรมนัสหรือว่าการสนิทสนมมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์กับคุณกันจอมพลังแล้วหรอในวันนี้
ครับ
เท่านั้นเองค่ะ
คือวันนี้ ผมมั่นใจนะผมสนิทแต่ผมไม่ได้ไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง ให้ใครหรือไปเป็นเครื่องมือให้ใครครับคุณไอซ์ วันนี้ทุกพรรคทุกคนพี่น้องใครอยากช่วยสังคมกับผมผมช่วยหมด ผมไม่เคยไปว่า ผมไปใส่เสื้อพรรค ของคุณธรรมนัสผมต้องไปขึ้นแล้วเวทีที่ไปเป็นเวทีปีใหม่ มันไม่ใช่เวทีแบบการเมืองอะไรเลย นะครับถ้าการเมืองผมไม่ไปกับพี่น้องคนไหนทุกคนก็รู้ ลงเล่นการเมืองคนชวนผมเยอะมากผมยังไม่เล่นเลย คุณไอซ์วันนี้สิ่งที่คุณไอซ์พูดบอกว่าไม่รู้หรอกว่าความนิยมผมสูงสุด ผมจะเอาความนิยมของผม ไปสนับสนุนการเมืองฝ่ายไหน แล้วผมทำไงผมควรเลิก ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าคุณไอซ์พูดแบบนั้นผมควรจะต้องเลิกเพราะการที่ผมทำมีชาวบ้าน บอกว่าสิ่งที่ผมทำมันดีแต่ก็กลัวว่าการที่เขามาชื่นชมผมจะไปทำให้การเมืองฝั่งนั้นดีฝั่งนี้ไม่ดี ผมกลายเป็นจุดเพ่งเล็งของการเมืองว่า ผมคือตัวอันตรายของนักการเมือง ถ้าเป็นอย่างนั้นผมต้องเลิก มันถึงจะจบ ผมพูดจากใจอันนี้ไม่ได้อะไรเลยจากใจ